โอเค สวัสดีคุณผู้ชมด้วย ผมก็จะบอกพี่ทุยผมก็จะมาบอกวิธีการ rebirth ยังไงให้มันไวกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะ ก็เป็นยังไงอ่ะ เป็นยังไงอ่ะ ก็ไปชมดิครับ โอเค ตัดมาอันดับแรกนะ ให้ทุกคนหาเซิร์ฟอะไรก็ได้ที่มันมีเซิร์ฟจะมีคนน้อยๆ หรือจะอ่าจะไปสร้างเซิร์ฟส่วนตัวก็ได้นะ ตอนนี้เขาก็เปิดให้สร้างฟรีนะ ใครจะไปสร้างก็ได้ จะได้ไม่ต้องมีคนมาป่วนนะ จะได้ฟาร์มแบบสบายจุยอะอะไรอย่างเงี้ยโอเคหลังจากที่ทุกคนได้เปิดเซิร์ฟกันแล้วใช่ไหมงั้นเราก็เป็นเริ่มขั้นตอนต่อไปโอเคให้ทุกคนมาที่เกาะที่มันมีรูปปั้นนะเกาะนี้นะเกาะตรงกลางระหว่าง map เอ่อถ้าหากถามว่าทำไมถึงเป็นเกาะนี้เกาะนี้มันน่าจะได้เหล็กเยอะที่สุดแล้วล่ะได้ห้าก้อนเนี่ยให้ทุกคนข้ามไปอยู่บนเกาะนี้แล้วก็จะมีเอ่อมันจะมีร่องกลางระหว่างเกาะให้ทุกคนเข้าไปที่ร่องกลางระหว่างเกาะแล้วเจอถ้ำไอ้ตรงร่องระหว่างกลาง หลังจากที่ทุกคนเข้าไปในถ้ำแล้วก็มันจะมีทางซ้ายหรือทางขวาขวาร้ายซ้ายดีให้ทุกคนไปที่ขวาครับ แล้วคุณก็จะเจอหินหนึ่งก้อน โอเค แสดงว่าคุณมาถูกแล้วอะถ้าเจอแอ่งน้ำนี่ใช่เลย หลังจากนั้นให้คุณขุดหินก้อนใหญ่ที่คุณเห็นนะครับ คุณคิดว่าหินก้อนไหนที่มันใหญ่และขุดได้ก็ขุดเข้าไปครับ หลังจากที่เข้ามาคุณจะเจอเหล็กทั้งห้าก้อนครับ โอ้โห สุดยอดมากพระเจ้าจอร์จก็ให้ทุกคนขุดเหล็กนั้นนะ แล้วก็ระหว่างรอมันเกิดมาอีกรอบก็ให้ทุกคนเอาแผ่นไม้พื้นไม้มาวาง อย่าลืมวางอะไรสูงๆไว้ด้วย มันจะได้ง่ายต่อการทำลายนะ ให้คุณวางไปเลย วางจนหัวติดเพดานอะเอาแบบหัวทะลุ map อะหยอกหยอกโอเค วางที่เท่าที่จะวางได้เออแต่ผมลืมบอกนี่หว่าว่า ให้เอาไม้มาด้วย วางเท่าที่คุณจะวางได้แล้วก็ทำลายทิ้ง แล้วคุณก็วางวางวางทำลายทิ้ง แต่คุณจะได้เวลของการสร้างมาด้วย เราจะทำทั้งสองเวลอย่าลืม เราตอนนี้เรากำลังทำเวลในการสร้างอยู่ คุณวางเสร็จใช่ไหมแล้วเหล็กก็จะเกิดคุณก็ไปขุดเหล็กต่อ ขุดเหล็กแล้วคุณก็มาวางต่อโอเค จนเวลยี่สิบห้าแล้วเรามาคุยกันต่อโอเค คุณเวลยี่สิบห้าแล้วใช่ไหมเวลยี่สิบห้าคุณไปเตรียมพลั่วมาเลยพลั่ว แล้วคุณก็ทำแปลงซะ จะปลูกอะไรก็ได้ทำให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ระหว่างที่ทุกคนวางพืชผักวัชผลอะไรของทุกคนเสร็จแล้วก็ระหว่างรอมันโตเต็มวัยก็ไปตัดไม้ตัดไม้ดิรออะไรเออไปตัดไม้คุณก็จะได้เวลไม้เวลการตัดไม้คุณก็ตัดตัดเสร็จคุณก็มาเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วคุณก็ปลูกระหว่างรอโตคุณก็ไปตัดไม้แล้วคุณก็จะเวลยี่สิบห้านั้นสองอย่างโอเคลืมบอกอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณปลูกข้าวอ่ะคุณสามารถที่จะเอาข้าวมาทำขนมปังได้แล้วเอาใบไม้ที่คุณไปตัดไม้มามาทำขนมปังเพราะว่ามันต้องใช้ใบไม้และข้าวเอามาทำขนมปังกินแล้วคุณยังได้เวลของการทำอาหารอีกแล้วก็เวลการทำอาหารนี่คือจะได้จากการที่เราทำฟาร์มนะอืมตอนนี้ผมก็ทำเสร็จละผมก็จะ rebirth เรื่อง rebirth นี่อ่านเอากันเอาเองนะมีอะไรไม่เยอะมากแต่ผมจะอัพเป็นกระเป๋านะกระเป๋านี่สามารถอัพได้เรื่อยๆนะก็คือ rebirth มันก็จะถ้าคุณมาอัพกระเป๋ากระเป๋าคุณก็จะได้เพิ่มช่องไม่ได้เพิ่มช่องนี่เพิ่มเอ่ออีกเลขอะอีกเลขนั้นอะเออจากสามร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยถ้าคุณเพิ่มหนึ่งร้อยก็เป็นสี่ร้อยห้าสิบแต่ว่ามันจะสามารถเพิ่มได้เรื่อยๆคุณแม่งเพิ่มแม่งเป็นพันเป็นเท่าไหร่แต่ผมก็ไม่รู้มันตันเท่าไหร่นะโอเคก็ไปลองรีกันดูโอเคไปละบ๊ายบายจบคลิป